กราบสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงธนัญชนกอุเทนธรรม
และเด็กหญิงอรทัยสุดนาม ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนำทางนำธรรมไลฟ์สไตล์สบายฝ้ายอ้อม กับอาตมา CHANNEL สตูดิโอค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการของเราก็ได้นำความรู้และเกร็ดข้อคิดดีๆ ในชีวิตประจำวันของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาฝากกันนะคะ วันอาสาฬหบูชา หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมที่ตรัสรู้เป็นครั้งแรก จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นประกาศพระพุทธศาสนาแก่ชาวโลก และด้วยการที่พระพุทธเจ้าทรงสามารถแสดง เปิดเผยทำให้แจ้งแก่ชาวโลก ซึ่งพระธรรมที่ตรัสรู้ได้ จึงถือได้ว่าพระองค์ทรงกลายเป็นสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ คือทรงสำเร็จภารกิจแห่งการเป็นพระพุทธเจ้า ผู้เป็นสัมมาสัมพุทธะ คือเป็นพระพุทธเจ้าผู้สามารถแสดงสิ่งที่ตรัสรู้ให้ผู้อื่นรู้ตามได้ ซึ่งแตกต่างพระปัจเจกพุทธเจ้า ที่แม้จะตรัสรู้เองได้โดยชอบ แต่ทว่าไม่สามารถสอนหรือเปิดเผยให้ผู้อื่นรู้ตามได้ ด้วยเหตุนี้วันอาสาฬหบูชา จึงมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อว่าวันพระธรรม
วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่ท่านโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมสำเร็จพระโสดาบัน เป็นพระอริยบุคคลคนแรก และได้รับประทานเอหิภิกขุอุปสมบท เป็นภิกษุองค์แรกในพระศาสนา และด้วยการที่ท่านเป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในโลกดังกล่าว พระรัตนตรัยจึงครบองค์สามบริบูรณ์ เป็นครั้งแรกในโลก ด้วยเหตุนี้ วันอาสาฬหบูชาจึงมีชื่อเรียกว่าวันพระสงฆ์ ดังนั้นวันอาสาฬหบูชาจึงถูกจัดขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญของพระพุทธศาสนาดังกล่าว ซึ่งควรพิจารณาเหตุผล โดยสรุปจากประกาศสำนักสังฆนายก เรื่องกำหนดพิธีอาสาฬหบูชา ที่ได้สรุปเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันอาสาฬหบูชาไว้ โดยย่อดังนี้
1. เป็นวันแรกที่พระโคตมพุทธเจ้าทรงประกาศศาสนาพุทธ 2. เป็นวันแรกที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมจักร ประกาศสัจธรรม อันเป็นองค์แห่งพระสัมมาสัมโพธิญาณ 3. เป็นวันที่พระอริยสงฆ์สาวกองค์แรกบังเกิดขึ้นในโลกคือ พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้รับประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาในวันนั้น 4. เป็นวันแรกที่บังเกิดสงฆรัตนะ สมบูรณ์เป็นพระรัตนตรัยคือ พระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ พระสงฆรัตนะค่ะ
เป็นเกียรติชีวิตดีๆ ที่มีคุณค่าทางจิตใจมากเลยนะคะ และทางรายการนำทางนำธรรมไลฟ์สไตล์สบายไฟอ้อม กับอาตมา CHANNEL สตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่รับชมรายการของเราเรื่อยมา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันเด็กหญิงธนัญชนกอุเทนธรรม
และเด็กหญิงอรทัยสุดนาม
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเรามาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ
ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดี